All right now.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับไอ้หนุ่มล่ำบึกกล้ามโตแบทแมนนะฮะกับกับผมนาย guardian วันนี้จะสวมบทเป็นแบทแมนนะฮะก็ไหนๆก็ในปีปีนึงเนี่ยผมจะรีวิวเกมใหญ่ๆ ยักษ์ๆ หรือว่าเกมที่เด่นๆมั่งนะฮะปีนี้ก็ เอิ่มจะครึ่งปีนะ <laughs> ก็เลือกเป็นแบทแมนมาประเดิมเลยนะ หลังจาก Transformer ได้จบไปแล้วนะ <coughs> และสำหรับแบทแมนนี้ Batman Arkham City นี้เป็นภาคต่อมาจากแบทแมน แบทแมนอะไรวะ Batman Arkham Asylum นั้นนะฮะ ก็คือภาคแรกนั้นจบยังไง ภาคนี้เป็นภาคต่อ ซึ่งคนที่เล่นภาคต่อเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องนะ ผมก็ไม่เคยเล่นภาคแรก ผมก็มาลองมาลองภาคนี้เลยนะ กูอินดี้ขนาดไหนสำหรับเนื้อเรื่องของภาคนี้นะก็คือด็อกเตอร์ฮิวโก้ได้ทำการรวบรวมเหล่าร้ายต่างๆ นานานะฮะ มาเพื่อทำการวางแผนอะไรบางอย่าง ซึ่งแบทแมนก็ต้อง <coughs> ก็ต้องไงนะ สกัดการแผนร้ายของด็อกเตอร์ฮิวโก้นั้น ซึ่งภาคนี้จะรวมตัวร้ายทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็น two face เพนกวินไอ้ด็อกเตอร์เพนกวินอะแล้วก็แม้กระทั่งโจ๊กเกอร์ซึ่งภาคภาคแรกนั้น เขาไม่ตายนะ เขามาเกิดในภาคนี้ใหม่ เขายังอยู่นะ แล้วโจ๊กเกอร์จะเป็นยังไง แบทแมนจะสกัดแผนการชั่วของเหล่าร้ายได้หรือไม่นะ ไปเล่นพร้อมกันกับผมกับนาย guardian กันจ้ะ จุ๊บๆ ไปเลย Story Mode Normal พอครับไซเติลโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เพิ่งเริ่มเล่นนะ อย่าเซียนเล่น hard กูจะเซียนเล่น easy ด้วย กูจะเล่น easy ด้วยให้ตายเลย Normal ก็พอแล้วพี่น้อง <coughs> เอาละเรามาดูกันว่า จากภาคที่แล้วนี่เป็นไงก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าตัวสมุนจากใคร สมุน two face นั่นเองนะ
Look what I found.
ชุดแม่งสองท่าน
Don't touch it, man. He'll kill you.
ดูสิฉันเจออะไร อย่าจับมันนะ มันจะฆ่าคุณ
How long till the boss gets here?
He'll be here.
เมื่อไหร่บอสจะมาล่ะ เดี๋ยวก็มา
Riley said he saw the bat. Is he here too?
เธอพูดว่าทั้งขาวกัน
Arkham City. Why would he come here?
Arkham City
You guys just need to chill the hell out.
เอาจะอ่า
Batman!
แบทแมน
What the hell?
Sorry to disappoint you boys.
เชี่ยอะไร กัน เซอร์ไพรส์แคทวูแมนซะอย่าง นั้น
It's just little old me.
รู้สึกว่าเสียงมันดังนะจ๊ะ ปรับเสียงก่อน <coughs> โอเค เยิบ อาจารย์
You're going to die in Arkham City.
ปั๊บ ทีมนี่อืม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 อะไร
We'll make sure this hurts you, freak.
โอ้ เงือบโอ้โหยโอ้ยจับขาโอ้ยเสยอือหืออือหือมัน
Gonna hurt you.
counter attack นะครับ ตอนนี้คือกดที่ขวาเนี่ยมันเคาน์เตอร์เวลามีสายฟ้าอย่างเงี้ย มันจะ counter attack
I'll break you.
จูบทีนึงโอ้ยได้จูบจากแมงแมป่าถือว่าโชคดีนะครับ
You're gonna die tonight.
เฮ้ยจะจัดชี้ชี้ชี้โอ้ยเย็ดแค่อืมอืมฮึชับมาตบตบไอ้เหี้ยตบทีบอืม
<sighs> Now that they're all taken care of, it's time to get what I came for out of that safe.
เยี่ยม เอ้าข้างข้าวมาจากไหน อืมสถุนไอ้พวกระยำโอเคเปิดเซฟสิผมเสียงมันยังดังอยู่ปะวะคือไม่รู้ว่าเสียงมันดังเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวลองเบาอีกนิดนึง เดี๋ยว
Try and get one over on me, will you, Harv?
เอาล่ะฉันขอฉันหน่อย
I don't think so.
นะ อันนี้เป็นชิปคือนางแมวป่าเนี่ยมันเป็นหัวขโมยอยู่แล้วไงมันอาจจะมาขโมยชิปอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่เล่นภาคแรกไงคือไม่ได้รู้เหมือนกันว่ายังไงเนื้อเรื่องมันก็ต่อกันพอสมควร
Get your filthy paws off that now.
Two Face พูดนะครับ อยากตายไหมล่ะสังเกตจากมือนะเน่ามากเขาจะเสียงอะไร
Wake up, Mister Wayne.
ตื่นขึ้นมามิสเตอร์เวน
We have much to discuss.
Strange?
Bruce Wayne นี่ก็คือ เอ่อ
You won't get away with this.
แบทแมน นั่นเองนะ
I already have.
เหมือนมีคนมาจับเวนนะครับผม Bruce Wayne นั่นเองนะ
This is Vicki Vale reporting live from Arkham City, the controversial super prison built right here in the heart of Gotham.
ฉันคือวิ กกี้เวลนะครับ ผู้รายงานข่าว จาก Arkham City นะฮะ
In a few moments, Bruce Wayne will be live on stage to explain his sudden interest in Gotham politics.
เมื่อสัก ครู่นะครับบรูซเวนนะครับได้แถ ลงสดบนเวทีนะฮะแต่ว่า
The infamous Playboy millionaire has never been one to
เขาเป็น Playboy Million
Billionaire, Vicky.
อ่า
Millionaires are so last year.
Billionaire บรูซเวนก็เดินมาเกทับบอกว่าอะไรนะล้านล้านนั่นมันเมื่อกี้เมื่อนานมาแล้วตอนนี้หลายล้านแล้วนะครับตอนนี้รวยมากนั่นเอง
I assume that you thought yourself untouchable.
โอเค
Well, as you can see, no one is untouchable.
Thank you! Thank you, Gotham!
ขอบคุณ
Imprisoned behind these walls,
บรูซเวนก็มาแถลงข่าวนะครับเรื่อง
gang leaders are fighting a bloody war in the middle of our once great city.
สงคราม อะไรประมาณ นั้นนะฮะ ที่ Arkham City นะครับ
Every inmate from Arkham Asylum and Blackgate Prison has been relocated to this facility.
ภาคที่แล้วมันคือ Arkham Asylum ซึ่งมันที่ไหนก็ ไม่รู้นะ ซึ่งมันต่อกันพอ สมควร แต่ผมก็ไม่
How can this be safe for the people of Gotham?
สนใจกูจะ cast ภาคนี้มีอะไรปะล่ะนี่ครับเขาพูดถึง Arkham Asylum นะครับ
Shut Arkham City down. It's out of control.
ปิด Arkham City
Shut it down.
มันอยู่นอกเหนือการควบคุมแล้ว
By the end of tonight, I will be a hero.
ปิดงั้นเลย คืนนี้ยังไม่จบหรอก
Just like you.
ฮีโร่แบทแมน
Batman.
อ๋อฮะ
Today, I'm starting the campaign to close Arkham City and make Gotham safe again.
ฉันจะให้ Arkham City ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง
Remember, Wayne is the priority target.
กรรม
Surround him!
Hands in the air, Wayne. We have Wayne.
Target secured.
เวโอ้โหเต็มหน้าเวนเลยเวนจริงๆเวนสมชื่อ ทีนี้ Bruce Wayne ก็ถูกจับไปนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับไอ้หน้าหมอ
I feel I should thank you. Capturing Bruce Wayne is so much easier than Batman.
อ่าฮะ
And now that we have you, Protocol ten
จับบรูซเวน ได้
is ready to begin.
ง่ายแบทแมนเหรอเนี่ย
It will be my legacy, a monument to your failure.
อือฮึ
And if you try to stop me,
ฉันการันตีได้เลยว่าทุกๆคนถ้ารู้ความลับเรื่องนี้นะ
I guarantee everyone will know your secret.
คุณจะต้องเละแน่ๆ ตอนนี้จับบรูซเวนมาที่ไหนก็ไม่รู้นะ โอเค เรามาแล้วจะอ่าโหดังมาก แบทแมน ไอ้ด็อกเตอร์ฮิวโก้สเต็งนี่ก็ประมาณว่าปลาใสประมาณนั้น แล้วกูต้องทำยังไง อ่า ฮัลโหล ฮัลโหลตัวเอง อ๋อ โอเค หลบหนี escape escape เยี่ยม โอเค กำ เคาน์เตอร์ มึงเตรียม จับ โงก อือหือ ช่วยฉันด้วย กำ ก็มาโดนอยู่ดี สรุปมึงยังไงเนี่ย โอเค ยังดังอยู่ โอเค น่า น่าจะพอแล้วนะ อ่ะฮะ
Welcome to Arkham City.
ยินดีต้อนรับ Arkham City Wayne มึงฆ่าพี่กู ไอ้มนุษย์รวย ไอ้คนรวย ไอ้ครวย ไอ้มัน rich boy กำ
What are you waiting for, Wayne? Line A, move!
รอทำหาอะไรเวน เดินไปสิ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค เดินมาทางนี้ วิ่งมา เวน เดินไปสิ ไอ้ ไอ้คนรวย ไอ้ rich ไอ้ rich boy
You two get out of the way.
ไอ้เศรษฐีโสโครกประมาณนั้นอะ
Get your ass up here!
ถอย กูจะเดิน
Bruce Wayne,
บรูซเวน
you're on my list.
คุณอยู่ใน list ของฉันนะ
Bang!
แบงพ่อมึง ไอ้กูแบงหน้ามึงอะ อยากโดนปะล่ะ นั่นน่ะจะ โอเค โอ้ย
Lower your weapons.
ไม่ถงไม่ถามเลย
Mister Wayne will not be any trouble.
ตบกูอย่างเดียว
Will you,
วางอาวุธ ลง
Mister Wayne? The cuffs can stay on.
มิสเตอร์เวนเป็นไงบ้างล่ะ
We don't want to make things too easy,
ทำให้มันง่ายหน่อยสิ
do we?
โอเค
Close the doors. Prepare for insertion.
อีเวนตัวใหญ่มาก
Can't believe I'm gonna die here.
Bruce Wayne?
บรูซเวน
Great. There I was reporting on your crummy press conference, and now here we both are.
เยี่ยม แจ็ค ไรเดอร์นี่มันคือ
I guess that'll teach you to get involved in politics, won't it?
ใครวะ เหมือนก็ ถูกจับมานะ เป็นเพื่อนของบรู ซเวนหรือเปล่า
Listen to me carefully. When they open the door, do not panic.
ฟัง ฉันหน่อยนะ เมื่อ ประตูมันเปิด ขึ้นอย่าตื่นตระหนก
Stay close to me.
Do you think I'm taking advice from some guy who's never even been in a fight?
อย่า อยู่ห่างจากฉันนะ
Stay calm. They're trying to scare us.
ใจเย็น
Sorry, man. It's every man for himself.
ๆ กรรม นี่มันสงครามชัดๆ อะไรอะไรอะไร ยังไง โอ้ยหักหัก ตบตบ เคาน์เตอร์ เย็บ มาเขามันต้อง counter attack นะ game นี้ถือว่าอะไรทำอะไรเพื่อนกูเพื่อนหรืออะไรวะไม่รู้เหมือนกัน ตบ ตายยัง ยังเหรอ โอ้โห ตบแบบแหลกๆ ทิปโอ้ย
On your feet, Ryder.
ลุกขึ้นมาไรเดอร์โอเค
I said get up.
กูยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยตอนนี้แขนขาถูกมัด
Look who it is.
วิ่ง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 
Welcome here, Brucey.
โดน สรุปก็โดนอยู่ดีนะ โอ้โห อันนี้คือ
Nighty night.
เพนกวิน เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า เพนกวินนี่ก็เป็นตัวร้ายนะครับผมก็ไม่แน่ใจประวัติของดรเพนกวินมากนักนะว่าเป็นตัวร้ายยังไงนะฮะก็ลองไปตาม
Wakey, wakey, Wayne.
อ่านใน Google ดูแล้วกันนะฮะ เพราะว่าภาคนี้ตัวร้ายมามาเยอะมากนะมีทั้ง
What's up?
Two Face เพ นเพนกวินแล้วก็โจ๊กเกอร์นะตัวดีของเรานี่เอง
Do you need me to call your butler?
Cobblepot.
Oh, you remember me. I'm touched.
คุณจำฉันได้ด้วยเหรอ
Your family destroyed my Wayne.
ครอบครัวมึงทำลายฉัน
This, well,
โอ เค
let's just call this good old-fashioned revenge.
ฉันได้เวลาแก้แค้นแล้วนะโอ้จับหัก
Get him!
จับมัน <laughs> จับกูเหรอ
Hit!
อะไรฮะ
Think he's broken my bloody hand!
จับจับกูเยี่ยม จับหักอืม เยี่ยม โอ้โหเขา <laughs> เอา disconnect from life ไอชิบหายทำไงวะเนี่ย ตบอือหือ เฮ้ยเชี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นให้กูอืออือ
You slightest of you, I'll personally break every bone in both your hands!
อือ ต่อยเขา ศอก เน็ตกูตัดไอ้สัส เน็ตกูตัดเน็ตเฮียอีกแล้วเน็ต เฮีย อีกแล้ว ครับ ท่านอืม โอเค ปัดฝุ่นนิดนึง
I need to get to higher ground and contact Alfred.
ฉันต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อติดต่ออันเฟรดโอเค กด space ค้างเพื่อวิ่งนะฮะ ก่อนอื่นไอ้เพนกวิน เพนกวินเพนกวิน กลับไปอยู่ขั้วโลกไปมึง โอเค บันไดอยู่ไหนกระตุกสัสๆเลยตอนนี้โอ้ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบันไดบันได อ๋อโอเค ใจเย็นใจเย็นขึ้นไปขึ้นไปโอ้ย ขอออกห่างจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้แม่งกระตุก โดด โอเค เดี๋ยวขอ โอเค เน็ตแม่งมาแล้ว หำเอ้ย ขึ้นไป เวนเวนรูนี่ โอเค ขึ้นมาสูงแล้วนะ ก็ถือว่าสูงแล้วแหละ
Alfred, have you got my location?
อัลเฟช
Only just, sir. There's more interference than usual.
ดู location ฉันหน่อย
I need an immediate drop on the roof of the Ace Chemicals building.
ฉันต้องการเอา ของมาส่งที่
I'm on my way there now.
Of course.
บนหลังคานะครับ โอเค ปีนขึ้นไปข้างบนสุดเพื่อเอาชุด Equipment นะครับผม แล้วปีนไงวะ ไอ้ผำเอ้ยอาจับอัพ กรัม
I watched your incarceration on the evening news.
บูธเวนนี่แม่ งก็สไปเดอร์แมนชัดนะ
Was getting yourself arrested a part of your plan all along?
โอเค ไป
Not exactly. Although I did get some one-on-one time with Hugo Strange.
ปีน กด control เพื่อนั่ง ยองนะครับผม
And how was that?
Not good. He knows that Bruce Wayne is Batman.
โอเค ชิบหอย
He also told me that something called Protocol ten will make him famous.
ไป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 
I can't leave Arkham City until I find out what it is.
ขึ้นไป โอเค แหม่สไลด์ เยี่ยม กระโดด อือ
Did it arrive, sir?
มาแล้วเซอร์ ท่านบรูซเวน อัลเฟรดนี่ก็เป็น คนรับใช้ของแบทแมนนะครับผม
Right on time.
เป็นตะลุงแก่ๆคนหนึ่งที่รับใช้ หากใครที่เคยดูหนัง The Batman Dark Knight นะฮะ ก็จะรู้จักลุงคนนี้ดีนะครับ มาสุดอัพ สแกนลายนิ้วมือหน่อยหนึ่งนะครับ Achievement Unlock ห้า จี I am Batman yeah โอเคก็ปลดล็อกชุด ไม่ใช่ไม่ใช่ปลดล็อกดิ <laughs> ได้ชุดมาแล้วนะ ตอนนี้ก็ เท่เท่ขึ้นนิดนึงนะครับ กระตุกเป็นหย่อมๆเลยครับ เนื่องจากคอมผมแรมสองกิกนะก็ต้องใจเย็นๆนะ เดี๋ยวจะ ต้องอัพคอมบ้างแล้วแหละ ว่ามันได้เวลาอัพคอมแล้วแหละไอชิบหาย โอเค
Alfred, I took an encryption key from a Tiger Guard.
อัลเฟรด
I'm going to hack into their communications.
ฉันต้องเอากุญแจมาจากไทเกอร์การ์ด แฮกหน่อยดิ โอเค เบื่อตรงนี้สุดเลย แฮกอะไรเอ่ย โอเค แฮก เหมือนกับแฮกวิทยุนะ อ่าฮะ นี่ไง ตรงนี้ เจิบ ติ้ง นอง
All units, this is Air Tiger four. We have confirmation that prisoner four zero one one is in the courthouse.
โอเค confirm ที่อยู่ได้แล้วนะ สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แคทวูแมน
I repeat, Catwoman is in the courthouse.
อยู่ที่นั่นนะครับ แคทวู แมนโดน two face จับนะตอนนี้
Is she in danger?
Affirmative. Target is being held by Dent. We believe he intends to kill her. How should we proceed?
เดนจะฆ่า แคทวูแมนนะครับ
Stand down. Let Two-Face have his fun.
Understood.
โอเคนะ อยู่ในในนี่นี่เองนะฮะ
That doesn't sound good.
กูเห็น จ่าดราม่าด้วยวะ
No, it does not. Mister Dent's predilection for all things binary may not bode well for Miss Kyle.
If there's one person in Arkham City who knows what's really going on, it's her.
อ่าฮะ เราต้องไปช่วยแคทวูแมนนะ ตอนนี้ก็ถูกจับไปเรียบร้อยแล้วนะ จาก
I need to find Catwoman now.
ฝีมือของ ฉันต้องหาแคทวูแมนเลยตอนนี้
Join Two-Face? You're gonna need to hit him harder.
อะไรของมึงวะ Locate two face cross house โอเค tab to map โอเค C คือ Batman โอเค R control ไม่มีอะไร Side mission กูไม่ต้องไปทำแม่งหรอกเสร็จอาชับโอเค แม่ร่อนมาอย่างสวยงาม รู้สึกว่าเรามีสลิงด้วยนะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ อะไรวะ กำ
You need to do better than that if you want to join Two-Face. Two-Face don't take people who fight like girls.
ทีมมัน เต็มบ้อง เตะเยี่ยม เยี่ยมโอ้โห
This is gonna hurt, Batman.
ต่อย ครับ อืออือเยี่ยม โอ้ยังไงล่ะครับ อืมเตะทบไม้เบสบอลมึงทำอะไร กูไม่ได้หรอกแน่กระแทกสักทีนึงอือต่อยเป็นยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
You're gonna die tonight, Batman!
โอ้โห ผมเนี่ยเทพนะครับ เร็วขนาดนี้เตะมัดเขาเออดังบึ้มเลยไงล่ะ สักที สักที สักทียังไง มาอีกวะ
I'll kill you, Bat Freak!
counter attack ต่อยอึดอืออือเฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอก กูแทบไม่หลบไอ้หือสุดยอด โอ้ยต่อยเยี่ยมโอ้ยนะครับ หัวแหมไปเลยนะครับ หัวแหมมันคืออะไรวะ ก็คือหัวแหมมาแหละไอ้ห่าเป็นไงล่ะ เจอ กลยุทธ์แบทแมนเข้าไปหัวแหมไอ้เหี้ยแล้วหัวแหมมันคืออะไรวะ เออไอ้หัวแหมแบทแมนหัวแหมนะครับ เข้าบ้านหัวแหมเลยวะเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เตรียมไปช่วยแคทวูแมนนะครับ จากจากเจ้า two face นั่นเอง เอ้ย นางแมวฉันจะเป็นยังไงบ้าง คือไปช่วยเมียตัวเองอะไรไอชิบหาย เมียถูกจับ ทำไงถูกจับวะ โซโลมอนเวนเคิร์ชเฮา อ่า ยังไงครับ We want you นะครับนี่มันดราม่าชัด
The only way to get by in this place is to get ourselves some respect. Fear.
น่ากลัวมากอ่ะ
That's how we get respect. Show them all that we do things.
อ่าฮะ
We should be fair, though. This is a place of justice, after all.
ตอนนี้ two face ก็พลั่นเลยนะ
Screw justice. Kill her, and they'll all fear us.
ฆ่ามัน ให้ทุกคนได้กลัว
Bring out the defendant!
กูว่าหน้ามึงน่ากลัวมากกว่าอีกนะครับ สุดยอดอ่ะ วู้ฮู้
You certainly know how to keep a girl hanging, Harv.
คุณชอบเอาผู้หญิงมาแขวนงี้ได้ไงนะฮะ
Hey, have you had some work done?
นี่มันเป็นงานอะไรตบสักทีหนึ่ง
That's for stealing from us.
ปากแดงเลยแตกนะ
No one steals from us.
ไม่มีใครขโมยฉันได้ เหมือนกับว่านี่ไป
I'm sorry I've been a bad kitty.
ขโมย ของ Two Face มานะ ไปขโมยอะไรไอ้เหี้ย
Untie me, and I'll make it up to you.
ฉันเป็นแค่ลูก แมวตัวเล็กๆนะ จะทำฉันลงเหรอ จ๊ะ
Let's see if the coin thinks you're telling the truth.
เรามาดูความจริงกันดีกว่า ถ้าออก ออกหัว มึงรอด
This court is now in session.
แต่กูเป็นผู้ร้าย กูโกงได้นะครับ มึงไงมึงก็ไม่รอด Unlock Two Face กดแท็บเพื่อดูไบโอนะครับ หน้า สยองขวัญมาก ไอ้เหี้ยกูนึกว่าผี เจอตอนตอนตอนคืนนี่มีหลอนนะครับ โอเคเราไปดูดีกว่า
Taking out the thug with the gun is the key. Without him, the rest of the room won't be a problem.
โอเค ไซเลน ตึ๊บโอ้ย โอเค แล้วกูลงไงวะเนี่ย ลงไปตรงๆเลยเหรอ มันไม่คิดจะ ฮัจับ ฮัลโหล กูจัดการไปแล้วนี่ โอเค
To create a new force in Arkham. And take this place for ourselves.
แล้ว Two Face จะไหนวะ
Clown dies. We will own this town. We will rule this town.
ไกด์คิกเหรอ
Or you can just leave now.
เดี๋ยวก่อน
And we will hunt you down and kill you all.
ลงไปอย่างนี้เลยเหรอ
But let's not dwell on the negative.
ทีบโอ้โห
Our friend Batman has arrived.
เฮ้ย โอ้โห โดนเต็มๆบ้อง
Grab him and cut him in two.
เฮ้ย เชี่ย เชี่ยอะไรหรอกโอ้โหเชี่ย
Your sentence is death, Batman.
มานี่อือหือเต็มเต็ม อ่ะ
Stay out of our way.
ยังไงทีบ
This is where you're gonna die.
สักที
Batman needs to be punished.
โอเค เยี่ยม
Arkham City is where you're gonna die.
เยี่ยม เออ ชัวร์โอ้ย เอ้ยเชี่ยไอ้โดนโดนทิปไอ้สัส
Arkham City is gonna be your grave.
เออ ยังไง มานี่ ต่อย เยี่ยม โอ้โหเต็มเต็มครับ มานี่ ฮึบฮึบ เวียงทิพ โทก
Objection.
กำกำอุ้ย ชิบหาย
Overruled.
นี่แหละกฎของกูอ่าฮะมาแล้ว มึงตายอี
Heads or tails, kitty cat?
ดอก
Which one lets me out of here alive?
อยู่หรือไปล่ะ
Not this one.
ตายสิจ๊ะ
Time to die.
ได้เวลาตายแล้ว
I vote for a stay of execution.
อ๋ออย่างนั้นงั้นเหรอ กูแกะเชือกออกแล้ว โอ้โหเต็มหน้ากำ
No gun, Harv?
โดนตาเลยไม่มีปืนกันเหรอ
Shame. This is gonna hurt.
ได้เวลา ระยำแล้ว
Two guns, bitch!
กูมีสองปืน อ่าฮะ ลืมกูไปหรือเปล่า กูเป็นผัว นางนี่นะ
And I thought it was cats who have nine lives.
ก็บอกแล้วว่าแมวมีเก้าชีวิต กำโอ้โหอย่าหล่นเลยนะครับแค่นี้ก็เน่าเน่าอยู่แล้วนะ สวัสดีนะ
How's it hanging, Harv?
ฉัน guardian ไง เตะแม่งทีนึง
Come to Kitty.
มานี่ เสื้อผ้าก็ยุ่ยข้างหนึ่ง
Anyone ever tell you that you're full of surprises?
I figured you could use my help, Selina.
มันช่างเซอร์ไพรส์จริงๆเลย
You're right.
ฉันมาเพื่อช่วยคุณนะเซ เลน่า
I think I chipped a nail back there.
มันชื่อเซ น่านะนางแมวป่าเนี่ย
Funny.
น่าสนุกนะ
So what do you need, Mister Detective?
คุณต้องการอะไรนะพ่อนักสืบ
Protocol ten. What do you know, Selina?
Protocol สิบ คุณรู้จักไหม ล่ะเซน่า
Never heard of it.
That's not what I wanted to hear.
ไม่เคยได้ยินนะ
What about Strange?
I don't trust him.
อือ
He's been missing for years, and then is suddenly put in charge of running Arkham City.
ฉันไม่ เชื่อมันหายไปตั้ง นานแล้ว
Rumor has it he's been working with Joker,
มีข่าวลือ ว่าเขาทำงานกับโจ๊กเกอร์
planning something very special just for you.
บางทีมันอาจ จะเป็น
Maybe that's Protocol ten.
Protocol สิบ ก็ได้ Twinkle เพลง Twinkle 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 Little Bat Where's me my my favorite cat
The ex-district attorney here said something.
เมียกู
<coughs> What the hell?
แล้วเจอกันแบทแมน ไอด้วยมีไอด้วย
This place is dangerous.
พื้นที่นี้มันอันตราย
I like it.
จริงๆเลย
You expecting a kiss?
คุณจะจูบไหมล่ะ
It was Joker.
มันคือโจ๊กเกอร์
You're not safe here.
ที่นี่ไม่ไปมันมันไม่ปลอดภัยแล้ว
No one is.
ไม่เลย
Nine lives, remember?
เก้าชีวิตจำได้หรือเปล่าล่ะ ไปแล้ว โอเค
I need to locate where the bullet entered the court and where it impacted.
ฉันต้องรู้ว่ากระสุนปืนมันยิงมาจากที่ไหนนะ กด X Tab เพื่อทำการสแกน
We don't get you,
เย็ดเขียก
Joker will.
อบอด อบอด งืม โอ้โห เห็นยัน เฮ้ย ใครอะ ฮัลโหล มันอยู่ข้างล่างอะ กำฮัลโหล ใครอยู่ข้างล่างวะ เราช่างแม่งหารอยกระสุนปืนก่อน รอยกระสุนปืนก็ต้อง อ่า สแกนสิ
The bullet entered through the window there. Now where did it hit?
The bullet กระสุนปืนวิ่งมาจากข้างนอก ตรงนั้นเป็นกระสุนปืน หนึ่งจุดหนึ่งสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร sniper ต้องมาสแกนจุดตกสินะ ใช่ใช่ใช่ โอเค เยิบ
The trajectory the bullet traveled will lead me to the shooter.
กระสุนปืนนะยิงมาจากตรงนี้ กระทบตรงนี้ พุ่งมาจากตึกข้างหน้าตรงนู้น สแกนวิเคราะห์เรียบร้อย โห ตึกสูงชิบหายเลย โอเค ปลดล็อกโจ๊กเกอร์นะครับ เยิบ ยังไม่รู้อะไรเลยนะฮะ โอเค เราต้องไปหาโจ๊กเกอร์ ไปทางที่เจ้า sniper shot อยู่นะครับ ก็คือต้องออกไปข้างนอกนั่นเองนะ Open the door นะครับ เปิด door ให้ดู
Commence in ten hours.
Thirty days hath September,
นี่ไง ไอตัวข้างหลัง
April, June, and November. All the rest have thirty-one, except for February alone,
ฮัลโหล
which has twenty-eight. Father's Day, time to pray.
วันพ่อได้เวลาจ่ายแล้ว
Was your father a stern man, Batman?
แบทแมน
Did he make you what you are today?
บ่นหำอะไรวะ
Come back that day
ไม่ยุ่งกับมึงละ
and tell me.
บาย โอเค ก็น่าจะตรงนี้นะครับ Open the door เปิด door ให้ดูนะฮะ โอเค ไป
I don't think they heard us.
Good. I can't believe we're still out here at night.
มึงคุยกับใครวะอ๋อ
Look, I told you I was sorry. I lost track.
Let's hope it doesn't get us killed.
ก็คือ แผนที่เนี่ยต้องไปตามตรงนี้นะฮะ
We just need to be careful. We move when they fight.
ตรงเนี้ย
They'll be too busy killing each other to notice us hanging out in the camp.
กด F โหนขึ้นไปอือหือ
I don't understand why they even want to fight for this place.
เย็ดเขียก
Two-Face ends up owning that bit of street. So what?
ก็ต้องไปตาม ทางงี้นะฮะ
Is he still in there?
I think so. I can hear someone in there.
โอเคท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน เฮ้ยนี่ไงใส่รักแบทแมน
I don't want to go head to head with Batman. You didn't say it was Batman.
เดี๋ยวเราไปต่อ กันกับ part ต่อ
Why the hell are we still here?
ไปนะฮะกับว่าแบทแมนจะตามล่าโจ๊กเกอร์ได้หรือไม่
We should run or something.
แล้วเกมนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ
Don't be stupid.
หาก
If you keep that door closed, he can't get out, and we're safe.
ชื่นชอบ ชื่นชมจะให้ผม cast ให้จบเนี่ยก็กระทุ้งกระทุ้งกันหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะมา ไล่ให้จบเลยทีเดียวนะ
What's stopping him going out the back?
แล้วสำหรับเกมอินดี้ เกมอื่นนะก็ติดตามกัน
There's a back? Yeah, Two-Face showed me.
ใน วันต่อไป
There's a basement full of cells.
เดี๋ยวจะ ลงรัวๆแน่นอนนะ ตอนนี้จะลงวัน
Uh, there's some guy down there.
ต่อวันแล้วเพื่อให้ท่านผู้ชม เนี้ย
You didn't think to mention it till now?
ได้เสพสมอารมณ์หมายแล้วก็ฟินกันเลยทีเดียวนะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye ครับผม จุ๊บๆรู้เลยแบ๊
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian ที วี มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian ที วี ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอ้คุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ Channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย